รีวิวรถที่เหลือตอนนี้หน่อย
รีวิวรถเหรอ
ใช่
สวัสดีครับ สวัสดี FC ทุกท่านเนาะเข้าใจไหมหืมหลายคนนี่ทำไมชอบถามพี่เนาะเนาะเนาะว่าทำไมเนาะทุกครั้งเป็นแค่การทำคลิปเป็นแค่การแสดงเฉยๆนะครับผมนะ วันนี้อะไรก็อยากให้รีวิวเนาะ จัดไปเลยนะครับผมนะสำหรับคันนี้เป็นตัวสตาร์ทมือนะครับผมชุดสีเบิกใหม่นะครับผมนะเป็นรถปั้นใหม่ ติดมัดจำแล้วรอจัดส่งนะครับผมนะ มาดูคันต่อไปทรงเชงครับผมนี่ชุดสีเบิกใหม่สวยๆเลยครับผมนะ แต่งให้เรียบร้อยเนาะเอกสารครบพร้อมโอนเหมือนกันนะครับผมนะทำคลิปให้ดูแล้วเสียงสตาร์ทคันนี้นะครับผมนะ ใครที่หาอยู่คันนี้ทรงเชงสวยๆนะครับผมนะ19,900 บาท เอกสารครบพร้อมโอนนะ เข้าใจไหม FC ใครดูแล้วฝากแชร์ให้กับพี่ไฟด้วยนะครับผมนะ คันนี้เหมือนกันเลยครับผมนะทรงเชงเหมือนกันชุดสีเบิกใหม่เหมือนกันนะครับผมนะท่อย่ออำย่นเหมือนกันเลยครับผมนะ คันนี้เอกสารครบพร้อมโอนเหมือนกันนะครับผมนะ คันนี้ราคาอยู่ที่ 19,500 บาทเท่านั้นเองเนาะมาดูคันต่อไปคันนี้ครับผมนะ คันนี้ก็ทรงเชงดุมย่ออำย่นทอย่อนะครับผมนะ คันนี้นะครับผมนะ เอกสารครบพร้อมโอนนะครับผมนะ คันนี้เป็นชุดสีเก็บงานเนาะไม่ใช่ชุดสีเบิกใหม่นะครับผมนะนี่ตามสภาพตามราคาคันนี้เอาไป 16,500 บาท เอกสารครบพร้อมโอนเหมือนกัน คันนี้ครับผมเนี่ยคันนี้เวฟ110ไอทรงเชงเต็มระบบดุมย่ออำย่นทอย่อนะครับผมนะคันนี้นะคันนี้พร้อมขับนะครับผมนะนี่ใครหาอยู่ราคาให้เขาดูหน่อยเท่าไหร่เนี่ยถูกไหม ถูกไหมร้านนี้ไฟ 16,500 บาท เอกสารครบพร้อมโอนคันนี้เป็นตัวคัดมือนะครับผมนะ หรือใครนะครับผมนะสะดวกอยากเข้ามาดูที่ร้านก็เข้ามาได้เนาะรถเรามีเข้าออกตลอดนะครับผมนะนี่สวยๆคันไหนชุดสีเบิกใหม่เราก็แจ้งเนาะคันไหนเก็บงานก็อย่างที่ว่าผมร้านพี่ไฟขายรถมือสองตามสภาพตามราคานะครับผมนะ ตรงไหนไม่ดีไม่สวยไปเก็บต่อทำต่อแต่งต่อได้เลยครับผมนะชุดนี้ก็คือทำคลิปให้ดูหมดแล้วเนาะขับขี่ได้ปกติสตาร์ทติดทุกคันนะครับผมนะทำคลิปตั้งแต่ไปรับน้อง ยันมาทำคลิปถึงที่บ้านนะครับผมนะร้านนิไฟของจริง ชื่อบัญชีต้องเป็นร้านนิไฟมาแล้วเท่านั้นนะครับผมนะ ใครที่หาอยู่ทักแชทเข้ามาได้เลยครับผมนี่พาเดินดูหน่อยครับ เป็นไงครับ นี่เลี่ยมๆเลยเนาะตามสภาพตามราคาคันนี้ออกห้างใหม่40,000กับ50,000เนาะอันนี้แต่งครบให้แล้วเอกสารครบพร้อมโอน10,000กว่าบาทเท่านั้นเองครับผมนะ